วันนี้ก็ลุงใหญ่ จะสาธิต การหั่นผัก หั่นผักอาชีพหลัก ที่แบบว่า ว่ามันพัฒนาแค่ไหน อุ้ย มันพัฒนา มันต้องอย่างนี้ครับหลักคือ อันที่หนึ่งข้อศอกต้องติดหัวเข่า สองข้างเลยสองข้าง แล้วก็ มีดนี่ใช้ตรงกลาง มีดซิกแซก แล้วก็หั่นลงไป ส่วนเอ่อ มะละกอนี่ก็ต้องต้องเอียงนะต้องเอียงข้าง จะใช้อย่างนี้ไม่ได้นะฮะใช้อย่างนี้ไม่ได้ มันหั่นไม่ได้ เออแต่มันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดนะนะ แต่สำหรับของของของลุงใหญ่นี่ใช้เอียงแบบนี้ มันจะหลุดเลย แล้วก็มันจะมีหลักอยู่ว่าเนี่ยมันติดอย่างนี้นะ พอหลุดมาปุ๊บก็หั่นลงไปติดอย่างนี้นะหลุดมาปุ๊บก็หั่นลงไปหลุดมาปุ๊บอันนี้ slow motion slow motion ให้ดู เออแล้วมันจะประเทืองปัญญาไหมเนี่ย เออ ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือเปล่า เอาเป็นว่าลุงใหญ่พัฒนาแล้วแล้วกันตอนนี้ช่วยเจ๊เต็มๆเจ๊กลับมาก็ ล้างชาม เดี๋ยวลุงใหญ่ จะพัฒนาไป สู่การล้างชามด้วยเออทำทุกอย่างเลย ให้เจ๊ไปขายของที่ตลาดอย่างเดียวพอ กลับมาให้เจ๊นอนเลย ตั้งใจไว้ ตั้งใจไว้ว่าเนี่ยจะทำแบบเนี้ย ก็ ผมให้ดู แค่สักห้านาที เพราะว่า ถ้าเกินห้านาที Wi-Fi บ้านลุงใหญ่อัพไม่ได้ ต้องไปอาศัยอัพที่บ้านนู้น หรือไม่ก็ไปอาศัยตามร้านกาแฟ อย่างที่แม่ใหญ่น้อยบอก ว่าถ้าอัพไม่ได้ให้ไปอาศัย ที่ร้านกาแฟนะครับ เพราะ Wi-Fi ของเรามันกากมาก มีคนบอกว่า ให้ถ่ายเจ๊ทำกับข้าว แกงหม้อใหญ่ๆ ซึ่ง ไม่ค่อยมีคนเขาทำกัน ไม่ค่อยมีคนเขาทำคลิปอ่ะ ก็ จะพยายามนะครับ เดี๋ยวถ้ามีช่วง เวลาก็จะถ่ายให้ดู ตอนที่เจ๊ทำกับข้าว เป็นช่วงบ่ายๆ โอ้ย วันนี้ก็ ทำงานเกือบเสร็จหมดแล้ว หั่น หั่นอะไรนะ หั่นเดอะ กะหล่ำปี โอ้ เดี๋ยวให้ดู กะละมังเบ้อเร่อเลย มาแล้วเจ้านาย เจ้านายจ่ายสี่สิบมาแล้ว เดี๋ยวเปิด ประตูวันนี้ลืมเปิดประตู นายจ่ายสี่สิบเฮ้ยวันประตู เจ้านายจ่ายสี่สิบ ฝากตังค์ไปให้ไอ้ดอนของระเบียบด้วยไม่ใช่เหรอ
เออ เออ
เจ้านายลุงใหญ่มาแล้ว เจ้านายจ่ายสี่สิบ บางที สามวันเจ็ดวันไม่ได้ใช้เงินสักบาท ก็อาศัย กินขนมที่เจ๊หมวยซื้อมา โอ้ยจ่ายเยอะ อันนี้ อันนี้จ่ายให้ไปจ่ายค่าที่ ส่วนนี้ค่าแรง ค่าแรงลุงใหญ่ สี่สิบบาทนี้เก็บไว้ได้เยอะแล้วนะ เก็บไว้ซื้อรถได้คันหนึ่งแล้ว ก็ เงินของลุงใหญ่มีค่ามากในช่วงอายุมากเนี่ย ช่วงแก่เนี่ย ตอนหนุ่มๆนี่โอ้โหใช้เงินเป็นเบี้ยเลย ใช่ไหมเจ๊ ก็ไม่เป็นเท่าไหร่หรอก เพราะลุงใหญ่เป็นคนดี คนดีหรือเปล่าก็คนประหยัด ประหยัดขี้เหนียวก็น่ารังเกียจนะ แต่ว่าช่วงนี้ เงินมันหายาก ก็เวลาจะใช้แต่ละบาทก็คิดหนักเหมือนกัน ช่วงนี้ลุงใหญ่ก็ใช้เงินเติมแก๊สอย่างเดียว เติมแก๊สทีละประมาณห้าร้อยบาท โอ้วิ่งไปหลายวัน ถังหนึ่งก็ประมาณ ห้าถึงหกร้อยบาทอะถังหนึ่ง แล้วขับลืมอะ หน้าที่ลุงใหญ่ก็คือเนี่ยเติมแก๊ส บางครั้งเจ๊ก็ช่วยออกครึ่งนึง แต่ เป็นเจ้าของรถมันก็ลำบากอย่างนี้ ต้องเติมแก๊ส รายได้ วันละสี่สิบบาท อาชีพหลักๆลุงใหญ่ รายจ่ายหลักๆก็คือเติมแก๊สอย่างเดียว เหล้าก็ไม่กิน เบียร์ไม่กิน บุหรี่ไม่สูบ ขนมก็ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ถ้าลูกซื้อมาให้กิน กิน กินแบบไม่กลัวตายไม่กลัวป่วย ถ้าลูกซื้อมาให้นะ เพราะว่า กลัวลูกเสียใจ เออ ความคิดแบบนี้ก็มีด้วยนะ เวลาลูกเผลอแทบอยากจะคายทิ้งนะ ลูกชอบซื้อขนมโก๋มาฝาก แล้วก็ถั่ว เพราะว่าพ่อชอบกินถั่ว นี่ก็ นอนยังไม่ตื่นเลยลูก โอเคนะครับ ลุงใหญ่คง ไม่มีอะไรจะพูดมากนะ นอกจากบอกว่า อาชีพ ลุงใหญ่ไม่เดือดร้อน <laughs> ไม่เดือดร้อนอยู่อย่างสุขสบาย เพราะว่า กินใช้ก็ไม่ต้องจ่ายอะไร กินง่ายครับ อะไรๆก็กินได้หมด กับข้าวที่เหลือมาจากตลาดก็กินได้ แกงกินได้ ที่สำคัญคือ แม่ของเจ๊ชอบทำกับข้าวมาก คือชอบทำกับข้าวอะ ทำ เยอะมาก ที่ลุงใหญ่อ้วน ทุกวันนี้เพราะว่า เสียดายของ เสียดายของก็กินเยอะ เจ๊ไม่ต้องทำแล้ว เจ๊ก็ไป ตากผ้า วันนี้เหลืองานอย่างเดียวเจ๊ ตากผ้า เดี๋ยว อีกไม่นานลุงใหญ่จะไปตากผ้าด้วยถ้าวันไหนตื่นเร็วมีเวลา เนี่ยเจ๊ก็จะกลับประมาณเจ็ดโมงครึ่งทุกวัน กลับจะไปขายของที่ตลาดเจ็ดโมงครึ่ง ซึ่ง เจ็ดโมงครึ่งเนี่ยของหมดแล้วนะบางครั้ง ก็อาจจะเหลือนิดหน่อย เหลือนิดหน่อยก็ ขายถึงแปดโมงเลิก ตอนนี้ก็ มีพนักงานขายอยู่สองคน ที่ร้าน ร้านอยู่ห่างจากนี่ประมาณ สามกิโล อยู่ในตลาด ของลุงใหญ่อยู่ที่ตรงนี้ก็ ทางเข้าเขื่อน บรรยากาศดีมากบ้านโดดๆนะ
หืม
ตากผ้ายัง
ป้าไม่ได้ซัก
อ๋อวันนี้สบายเจ๊ไม่มีงาน เดี๋ยวเหลืออีกอย่างเดียวคือ เออเขาเรียกอะไรนะตัดจุกมะเขือ วันนี้ลุงใหญ่ต้อง แย่งทำให้หมด
หมอนัดตรวจโรคเหรอคะ
เปล่าเปล่า
หมอนัดทำอะไรอ่ะ
อ๋อ หมอ หมอนวดนัด
เฮ้ยหมอนวดวันนี้เหรอ
สิบแปด แปดโมงครึ่งเนี่ย ที่โรงพยาบาลปรานบุรีเนี่ยนะ มีหมอนวดแผนโบราณนวดนวดฟรี หมอเซ็นทีเดียวนวดฟรีสามครั้ง ตอนนี้ลุงใหญ่มีรายได้วันละสี่สิบบาท จะไปนวดทีละสามร้อยมันก็ ไม่ไหว ก็เลยถือโอกาส ไปนวดฟรีที่โรงพยาบาล โดยการอนุเคราะห์ของ ของอะไรก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าไปนวดฟรี ไปนวดมาแล้วสามครั้งครั้งนี้ครั้งที่สี่ จะนวดสักหกครั้งก็ว่าจะเลิกนะ ก็ ขาขวามันตรงเนี้ยมันชา มันชามันจิ๊ดจิ๊ดให้หมอนวด กดจุด ชั่วโมงเดียว เดี๋ยวเจอกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ขอบคุณมากครับ ถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ่ายให้ดู ไอ้ ผลงาน ที่ลุงใหญ่ทำ เจ๊ก็ไปตรวจดูข้าว ทำไมอะ
น้ำเยอะเกิน ข้าวแฉะ
ข้าวแฉะก็หุงให้เตี่ยกินไง
กินไม่ได้เพราะเผื่อวันรุ่งขึ้นแล้วมันเหม็นบูด
ก็เจ๊ก็จะตรวจความเรียบร้อย ซึ่งลุงใหญ่นี่ก็หยาบมาก เนี่ยงานวันนี้น้อย กระหล่ำปี ฝีมือลุงใหญ่ หั่นผ่านี่ก็มีมะเขือ ก็มีแกะไข่ มีแกะไข่ เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆถ่ายให้ดูตอนที่ ที่เจ๊ทำกับข้าวนะ อยากนี่โอ้โหไข่ปลาหมึกกินปลาหมึกดีกว่า นะ ปลาหมึกจริงๆด้วย ปลาหมึก ยัดไส้ อืม มีไข่ด้วยดูสิเห็นไหม มีไข่จริงๆด้วย อืม อืม กินปลาหมึกดีกว่า อืม อืม กินข้าวดีกว่า
ข้าวยังไม่สุก
ผม ข้าวไม่สุกไม่มีข้าวเย็นเลยอ่ะ
ไม่มีข้าวเย็นด้วย
ใครเนาะหุงข้าวช้าจังอุ้ยน้องเมย์ น้องเมย์เหรอ วาย
สเตเดียมประเทศสิงคโปร์ครับเมื่อวานนี้เป็นทางน้องเมย์นะที่เข้าชิงกับทางซุนหยูจากประเทศจีนนะครับโดยเกมแรกเนี่ยซุนหยูทำได้ดีกว่าครับแล้วก็สามารถชนะน้องเมย์ไปได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด แต่ว่าเกมที่สองน้องเมย์แก้เกมมาดีนะครับพยายามบุกเข้าใส่คู่แข่งอย่างต่อเนื่องจนซุนหยูนั้นตีเสียเองอยู่บ่อยครั้งทำให้น้องเมย์เอาชนะไปได้ในเกมนี้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ตอนนี้เสมอกันที่หนึ่งต่อหนึ่งเกมนะครับต้องตัดสินกันในเกมสุดท้าย แล้วปรากฏว่าเกมสุดท้ายครับน้องเมย์นั้นคุมเกมของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมเดินเกมบุกเข้าใส่ก่อนที่น้องเมย์จะเอาชนะไป
อือหือ
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ครับจบการแข่งขันปรากฏว่าน้องเมย์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ชนะไป สองต่อหนึ่ง เกมครับด้วยสกอร์ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ครับ
ค่ะและจากการที่น้องเมย์สามารถคว้าแชมป์รายการซูเปอร์ซีรีส์สามรายการติดต่อกัน ก็ถือว่าเป็นนักแบดมินตันสาวไทยคนแรกที่ทำได้นะคะ แล้วก็ทำให้อันดับโลกของน้องเมย์ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างไม่เป็นทางการแล้ว
เย
รอประกาศผลวันพ้ฤหัสบดีนี้นะคะ น้องเมย์จะเดินทางกลับถึงท่าอากาศยานดอนเมืองวันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเดี๋ยวติดตามทางช่องเจ็ดสีของเรานะคะ
วาย
จะมีบรรยากาศสดๆให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องด้วย แล้วก็เช้าวันนี้มี เอส เอ็ม เอส ร่วมแสดงความยินดี แล้วก็ชื่นชมความสำเร็จของน้องเมย์กันเข้ามาล้นหลามมากๆเลยนะคะ
โอเค เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงดูน้องเมย์นะ โอ้ยดีใจมาก
ครับเราลาสู่ช่วงธรรมประจำวันกับท่านวรวัชร ทีนะครับวันนี้เราไปติดตามหลักธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของนรกและสวรรค์จากหลักธรรมของพระพุทธทาสนะครับรับชมมาเลยครับ
ดีใจมากเลย น้ำตาจะไหล เชียร์มาตลอดน้องเมย์รักมาก ดีใจมาก
ท่านพุทธทาสภิกขุเป็นผู้นำเสนอหลักการสอนแบบภาษาคนภาษาธรรมคือสอนให้เรารู้จักถอดรหัสธรรมจากคำสอนของพระพุทธองค์อย่างแยบคาย
คนร้อยเอ็ดด้วยลุงใหญ่เคยใช้ชีวิตอยู่ที่ร้อยเอ็ดตั้งหลายปีอยู่กิโลศูนย์น้องเมย์อยู่กิโลศูนย์ร้อยเอ็ด แล้วมาอยู่ที่ยโสธรที่ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ยโสธรอีก
ไม่ส่งเสริมให้เชื่อพุทธธรรมเป็นหนังสือเคร่งตามตัวอักษรจนกลายเป็น
สองปีครับ โอเคครับกดไลค์กดแชร์ครับ ไม่แน่ออนทัวร์ครับ
นิยามดีของการสอนให้ภาษาคนภาษาธรรม
ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ให้กำลังใจลุงใหญ่มา
ก็คือ